เบื้องลึกต้นตอของความเจ็บไข้ได้ป่วย และอุบัติเหตุเคราะห์ร้ายต่างๆ ล้วนมาจากวิบากกรรมสั่งสม เพราะเหง้าของความทุกข์ย่อมมาจากผิดกฎศีลธรรมที่ก่อตัวกลายเป็นอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรม ซึ่งแรงบาปที่มีน้ำหนักมากๆก็ล้วนมาจากเบียดเบียนเป็นข้อใหญ่ใจความ หนึ่งก็คือ การฆ่าสัตว์ 2. การกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร 3. การส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เพื่อฆ่าเป็นอาหาร ทั้งหมดทั้งสิ้น คือการละเมิดสิทธิของชีวิตอื่นผิดต่อกฎหมายโลกจักรวาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำเลือดเนื้อเข้ามากินนำซากศพเน่าเหม็นของสัตว์เดรัจฉานมาใส่ไว้ในตัวของมนุษย์เรา ก็นั่นเท่ากับว่าไปทรมานไปทำร้ายชีวิตจิตวิญญาณ บังคับเขามาเป็นอาหารของตนเอง และยังเป็นกรณีไปขวางบุญขวางกรรมของสัตว์เดรัจฉานอีกด้วย จึงเป็นเหตุทำให้มนุษย์เราต้องแบ่งรับแบ่งสู้รับเวรรับกรรมของสัตว์เดรัจฉานในบางส่วนเข้ามาที่ตนเอง ทีนี้ต้องเข้าใจว่า สัตว์ก็กรรมหนักโขอยู่แล้ว ถึงได้ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วมนุษย์ที่จัดว่าเป็นสัตว์ชั้นประเสริฐกว่า แต่กลับไปกินเลือดเนื้อของเขา ก็แน่นอนล่ะ กลายเป็นบาปอกุศล สร้างเหตุแห่งทุกข์ไว้ให้กับตนเอง ในแง่การเบียดเบียนนั้น ไม่ว่าการฆ่าสัตว์หรือการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เพื่อฆ่าเป็นอาหาร ตลอดไปจนถึงการส่งเสริมผู้อื่นให้กินสัตว์อื่นเป็นอาหาร แม้กระทั่งการโปรโมทส่งเสริมเมนูอาหารชอ หรือแนะนำเชลชวนชิมอาหารชอจานเด็ดก็ตาม ล้วนเป็นประเด็นหนัก ซึ่งเป็นต้นเหตุหลักๆของการสั่งสมอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรมทั้งสิ้น แต่ถ้าถามว่าทำไมน้ำหนักแรงบาปจากการกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร จึงมีน้ำหนักมากโขปานนั้น ก็เพราะว่าเป็นอาจินตกรรม หมายความว่ากินวันละ 2-3 มื้อทุกวันทุกวัน จึงกลายเป็นอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรมสั่งสมทวีคูณ และก็จะตกผลึกส่งผลออกมากลายเป็นโรคร้าย ความทรมานเคราะห์ร้าย เช่น โรคมะเร็ง โรค HIV เส้นปลายประสาทอักเสบ เส้นเลือดสมองแตกตีบตัน โรคเบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ โรคบวม ผิวหนังเป็นแผลผุพอง หรืออุบัติเหตุร้ายแรงที่ทำให้ต้องได้รับความทรมานรูปแบบต่างๆ แม้กระทั่งโรคอัลไซเมอร์ เป็นต้น ซึ่งโรคภัยต่างๆ ก็ล้วนมาจากอาถรรพ์กรรมตกผลึก จากกรณีเบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่นทั้งสิ้น ดังที่เคยกล่าวมาแล้วว่าโรคร้ายล้วนก่อตัวมาจากวิบากกรรมเบียดเบียน โดยเฉพาะทางอ้อมจากการกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร เพราะต้นปัญหาของโรคร้ายคือกินชีวิตสัตว์อื่นเป็นอาหาร ที่จริง ถ้าเป็นแนววิปัสสนาทั่วๆไปในแง่มุมที่สามารถรักษาโรคในข้อตัดวงจรวิบาก อาจจะไม่เจาะจงโดยตรง ซึ่งจะไม่มีบอกว่าวิชาธรรมะพระพุทธเจ้ารักษาโรคได้ 100% ซึ่งก็ย่อมมีที่ไปที่มา ยกเว้นทำถูกต้องในเทคนิควิธีการ แต่ณที่นี้วิธีปฏิบัติขั้นที่3คือขั้นปรมัตถ์ เป็นธรรมะขั้นสูงสุด ล้วนมีหลักใหญ่ใจความคือเน้นสร้างพลังบุญปฏิบัติที่เรียกว่าสร้างพลังศีลปรมัตถ์ พื้นฐานก็คือต้องไม่บกพร่องในศีลกรรมบท10จะต้องหมดจด โดยเฉพาะศีลธรรมข้อปาณาติบาตซึ่งเป็นประเด็นหลักในการปรากฏขึ้นของอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรม เหตุนี้เองเส้นทางการปฏิบัติขั้นปรมัตถ์ผู้ปฏิบัติจะต้องไม่สร้างบาปอกุศลจากการกินจำเป็นต้องกินเจเท่านั้นกฎศีลธรรมข้อที่1นี้เองที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติมีโอกาสได้พลังศีลรักษาในที่นี้ต้องชัดเจนว่าถ้าปฏิบัติแขนงศาสตร์ธรรมะอื่นๆที่ละบาปอกุศลไม่หมดจดในเรื่องการกินศีลรักษาจะไม่เกิดขึ้นชนิด 1,000,000%ดังนี้เองไม่ว่าพระอรหันต์ก็ตามถ้าไม่เลิกละการขบฉันอาหารชอจะข้ามพ้นโรคร้ายไม่ได้เช่นโรคมะเร็งเป็นต้นเพราะถ้าขาดอำนาจพลังศีลรักษาย่อมไม่มีใครหนีพ้นจากอาถรรพ์กรรมที่สั่งสมไว้ในจิตในกายของตนเองเนื่องจากยังข้องแวะอยู่กับทางอโคจรบาปอกุศล ศีลธรรมข้อที่1เป็นจุดหักเหของทุกปัญหาต้นปัญหาเพราะข้อปาณาติบาตจัดเป็นข้อใหญ่ที่สุดเนื่องจากรายละเอียดของศีลธรรมข้อแรกซึ่งหมายถึงห้ามฆ่าตามกฎโลกจักรวาลคือห้ามฆ่าคนด้วยกันห้ามฆ่าตนเองตายห้ามฆ่าเหล่าสรรพสัตว์และห้ามกินสัตว์อื่นเป็นอาหารประเด็นก็คือห้ามกินเนื้อสัตว์ทุกชนิดนั้นถ้าข้อนี้ทำได้หมดจดการผิดกฎศีลธรรมข้ออื่นจะลดน้อยลงไปเองซึ่งกลไกต่อยอดบุญจะเป็นไปในทิศทางบวกในลักษณะนั้น ความเป็นไปได้ก็คือถ้าคนบนโลกใบนี้ไม่กินเนื้อสัตว์เลยบาปกรรมอื่นที่ผิดกฎศีลธรรมมีแนวโน้มจะไม่เกิดขึ้นเพราะอานิสงส์กรรมดีต่อยอดที่จะไปหลงผิดไอ้โน่นไอ้นั่นจะไม่ค่อยมีเกิดขึ้นดังนั้นศีลธรรมข้อสำคัญที่สุดของมนุษย์มีข้อเดียวคือศีลมนุษย์ข้อที่1ข้อปาณาติบาต ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพราะว่ามนุษย์เราเกิดมามีวิบากกรรมติดตัวมีอวิชชาครอบงำเนื่องจากมนุษย์เรากินสัตว์อื่นเป็นอาหารมาหลายล้านชาติมาแล้วแรงกรรมสั่งสมจึงบันดาลให้เกิดการผิดศีลธรรมข้ออื่นๆตามมาและข้อเชื่อมโยงกันณที่นี้วงการพุทธศาสนาในหมู่ชาวพุทธของเรามีการเข้าใจผิดเบี่ยงเบนในประเด็นนี้เช่นคำว่าสักว่าแต่เป็นธาตุซึ่งที่จริงมีความหมายแค่พิจารณาอาหารเพื่อไม่หลงการกินเพราะต้องกินเพื่อดูแลกายสังขารเท่านั้นไม่ได้กินเพราะหลงมัวเมาในรสชาติ และข้อฝากฉุกคิด ประเด็นกินสัตว์อื่นเป็นอาหารในที่นี้ ถ้าเราลองสังเกตดูภาพวาดตามฝาผนังโบสถ์ทั่วๆไป ถามว่ามีใครเคยเห็นภาพคนถวายอาหารเนื้อสัตว์แด่พระพุทธเจ้าไหม ซึ่งถ้าสังเกตจะไม่มีให้เห็น ที่สำคัญด้วยแรงกรรมของมนุษย์มีการเข้าใจผิดเบี่ยงเบนคำสอนพระพุทธเจ้า โดยเข้าใจผิดอย่างสุดโต่งคิดว่าเนื้อสัตว์บางชนิดที่ถูกฆ่าแล้วกินได้ ซึ่งตีความหมายผิดๆจากสัตว์10อย่างที่ถูกห้ามเอาไว้ หรือกรณีภิกษุเทวทัตที่กราบทูลขอถึงเรื่องกินเจเป็นต้น ในที่นี้เนื้อสัตว์ คำว่าทุกชนิดขยายความก็คือว่า ไม่กินไม่ฆ่าไม่ส่งเสริมให้มีการฆ่าไม่ส่งเสริมสัตว์อื่นให้มีการฆ่าและไม่ส่งเสริมให้คนอื่นเลี้ยงสัตว์เพื่อฆ่าเป็นอาหาร อย่างไรก็ตามหลังจากคนที่สั่งสมบาปที่เคยกินสัตว์อื่นเป็นอาหารที่สั่งสมมาไม่รู้กี่ล้านชาติมาแล้ว เหตุนั้นเองการจบศีลธรรมข้อแรกจะจบได้ทุกเรื่องแต่ถ้าว่าคนที่ป่วยนอกจากจะต้องละอาหารชอกินเจด้วยแล้วก็ยังจะต้องทำกรรมฐานฝึกตั้งสัจธรรมเพื่อลดทอนวิบากกรรมปลดล็อกตัดวงจรการตกผลึกของอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรมด้วยความหวังดีในที่นี้ขอย้ำว่าศีลกรรมบท10เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมของศีล5ซึ่งมีเพิ่มข้อที่6ถึง10ซึ่งเป็นการลงรายละเอียดที่ครอบคลุมยิ่งขึ้นที่จริงศีลกรรมบท10เป็นตัวชี้ขาดว่ามนุษย์คนหนึ่งๆจะเจริญขึ้นหรือตกต่ำในภพภูมิของการเกิดเป็นมนุษย์เจริญสุขเจริญธรรมแด่ท่านทั้งหลาย นรกขุมที่49และขุมที่50น่าจะกระชากหัวใจมากที่สุดเนื่องจากว่านรกทั้งสองขุมนี้เป็นขุมชดใช้กรรมจากการเบียดเบียนกินชีวิตสัตว์อื่นเป็นอาหารโดยตรงของมวลมนุษย์ สัตว์นรกขุมนี้จะมีกายท่อนล่างเป็นมนุษย์และมีศีรษะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งประเภทศีรษะของสัตว์นรกจะเป็นไปตามชนิดของสัตว์เดรัจฉานที่มนุษย์เคยกินมาจากชาติที่เคยเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งจัดว่าเป็นขุมนรกที่ใหญ่ที่สุดของโลกจักรวาลชนิดมองสุดลูกหูลูกตา ก็เพราะว่า มนุษย์ทั้งโลกส่วนใหญ่มีพฤติกรรมกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร ก็ถ้าลองจินตนาการกันดูว่าคนเรากินสัตว์เดรัจฉานเป็นอาหารกันมาแล้วเป็นล้านล้านปี จากดึกดำบรรพ์ และกินกันมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่และก็กินกันมาแล้วมากมายไม่รู้กี่ชนิดอีกด้วย แต่ทว่า สภาวะหลังความตายของมนุษย์ผู้พลาดท่าตกลงไปเกิดชดใช้กรรมในอบายภูมิแหล่งนี้จะต้องชดใช้กรรมของตนเอง โดยกลายร่างเป็นมนุษย์ครึ่งสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งศีรษะจะเป็นไปตามชนิดของสัตว์เดรัจฉานที่เคยกินมา ที่จะต้องตายเกิดตายเกิดชดใช้กรรม ชนิดละ500ชาติ ดังนั้นผู้ที่พลาดท่าเสียทีตกลงไปเกิดชดใช้บาปกรรมในนรกขุมนี้จะต้องทนทุกข์อย่างทรมาน ชนิดยาวนานมาก เพราะ มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะกินสัตว์เดรัจฉานอื่นๆมามากมายหลากหลายชนิดด้วยกันทั้งนั้นตั้งแต่เกิดจนวันตาย ซึ่งสัจธรรมดังกล่าวมานั่นคือบทลงโทษที่เป็นไปตามกฎของโลกจักรวาลที่จะยอมรับแค่เพียงความถูกตรงเท่านั้น ซึ่งก็มีอยู่แบบนั้นเอง ชนิดที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ อุทาหรณ์ฉุกคิดจากสัจธรรมตามกฎแห่งกรรมอันนี้ สำหรับทางเลือกก็คือเราควรปฏิบัติตามคำสอนขององค์พระพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัดโดยละการเบียดเบียนทั้งทางตรงและทางอ้อม เพื่อละบาปโดยเจตนาอันเป็นสิ่งที่ใครๆก็สามารถฝึกฝนตนเองทำได้ ซึ่งถ้าเพื่อความปลอดภัยของจิตวิญญาณของเราทั้งหลายก็ควรพิจารณาและศึกษากินอย่างไรที่ไม่เป็นบาปโดยไม่ต้องอ้างว่าสารอาหารชนิดนั้นชนิดนี้ต้องมาจากสัตว์เดรัจฉานเท่านั้น เหตุนี้เองการกินเจตามวิถีพุทธ จึงเป็นทางเลือกที่ถูกทำชนิดถูกตรงอย่างงดงามตามพุทธโอวาทพระปาติโมกข์คำสอน3ประการ ที่องค์พระพุทธเจ้าทรงโปรดเมตตาสอนไว้อันเป็นวิถีแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ตามหลักพระอริยมรรคมีองค์8แน่นอนหลัก ธรรมะลึกข้อนี้เป็นธรรมะขั้นที่3เรียกว่าขั้นปรมัตถ์ ซึ่งผู้ปฏิบัติล้วนต้องใช้ความเพียรด้วยชีวิตเป็นเดิมพันเท่านั้น และทั้งก็คงไม่ใช่นำมาเล่าสู่ฟังเพื่อข่มขู่กรรโชกนั่นไม่ใช่เจตนาของผู้เผยแผ่แต่เพื่อให้มนุษย์เราที่ยังไม่เคยรู้ข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ได้ฉุกคิดและยอมจำนนลงให้กับสัจธรรม ที่กระชากจิตกระชากใจในข้อนี้ สำหรับพิจารณาตระหนักรับรู้อย่างแจ้งชัด เพื่อเปลี่ยนแปลงตนเองให้สอดคล้องกับกฎแห่งกรรมของโลกจักรวาลดังกล่าวมาเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลาย การพิสูจน์สัจธรรมนั้นโดยหลักใหญ่ใจความก็คือว่าก็ต้องใช้สติปัญญาเป็นที่ตั้งเพื่อพิจารณาว่าสิ่งที่รู้มานั้นพิสูจน์ได้หรือไม่เช่นว่าเขาให้ไปฆ่าคนเพื่อพิสูจน์ว่ามีบุญบารมีถามว่าแบบนี้ควรจะทำตามได้ไหม ซึ่งถ้าคนพอมีสติพอมีปัญญาก็จะรู้ทันได้ทันทีว่าไม่ควรทำ แต่ยังไงก็ตาม การจะเชื่อได้หรือไม่ ก็ถ้าลองทำดูแล้วทำได้เห็นผล ทำแล้วก่อเกิดประโยชน์ นั่นแสดงว่าเชื่อได้ ในที่นี้โดยปกติแล้ว คนที่พอจะมีสติพอจะมีปัญญา หรือคนที่พอจะมีพลังบุญในตัวระดับสูง ที่สามารถเลือกในสิ่งที่ใช่ เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ทันทีโดยไม่มีผิดพลาด แสดงว่าคนคนนั้นมีสติมีปัญญาที่เพียงพอ เพราะคนเหล่านี้จะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีจริงๆได้อย่างถูกต้อง แต่อย่างไรก็ตาม คนที่พอมีสติมีปัญญาระดับสูง หรือภาษาธรรมเรียกว่าผู้มีศรัทธาจริตมีพุทธิจริต อันเป็นภาวะที่บุญถึงพร้อม สิ่งใดที่ใช่ สิ่งใดที่เป็นธรรมะ สิ่งใดที่เป็นสัมมาทิฏฐิ จะเห็นด้วยชนิดไม่มีอะไรแอบแฝง ว่าใช่ชนิดขาดลอย เชื่อได้ทันทีและสามารถลงมือปฏิบัติตามได้ทันทีอีกด้วย นั่นก็เพราะว่าบุญถึงพร้อมดังกล่าวมา น้ำไม่ล้นแก้ว เป็นเอกฉันท์ของคนฉลาด โดยพื้นฐานของคนเรานั้น ถ้าอยากจะฉลาดก็ต้องเป็นพหูสูต คืออย่างน้อยก็ต้องฟังให้เป็น ฟังให้มาก เรียกง่ายๆว่าต้องเป็นผู้มีลักษณะโง่ให้เป็น ซึ่งก็หมายความว่าจะต้องถ่อมตัวเป็น แกล้งโง่เป็น เพราะก็คงไม่ใช่น้ำล้นแก้ว นั่นก็จะหมายความอีกว่า จะไม่มีทางได้น้ำคุณภาพอย่างดีมาเต็มแก้ว